เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม วันนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลมีไม่มากและก็ไม่น้อยครับ จัดมาคัดสรรมาให้ทุกคน ห้า คู่เน้นๆวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นทีเด็ด แต่ละลีกเลยครับวันนี้ ห้า คู่ ห้า ลีกของแต่ละประเทศจัดให้เน้นๆ จะเน้นแค่ไหน เดี๋ยวเรารู้กันก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ เมื่อวานคู่แรกเปิดหัวมาลีดยูไนเต็ดเจอกับเชฟวิลเวนเดย์คู่นี้ตัวผมให้ต่อลีดสุดท้ายลีดเปิดบ้านชนะไปสามประตูต่อศูนย์คู่นี้กินเต็มคู่ที่สองเซลตาบิโกเจอกับแอดบิลเบาคู่นี้ให้รองเซลตาบิโกที่ราคา เสมอสุดท้ายแพ้ในบ้านไปครับต้องบอกว่ารูปเกมสูสีกันครับแต่โอกาสจบของบิลเบาพวกเขาคมกว่าทำให้บุกมาชนะได้ สองหนึ่ง ต้องยอมครับคู่นี้เสียไปคู่ที่สามนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ให้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสุดท้าย ชนะ สามสอง โอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้น่าเสียดายจริงๆนอตติงแฮมฟอเรสต์ นำก่อน สามหนึ่ง ครับแต่พวกเขา มาโดนอีกแล้วครับในนาทีบาปครับนาที เก้าสิบเอ็ด ครับ โอ้โหทำให้ จากจะกินเต็มครับต้องมาเสียครึ่งหนึ่งครับ คู่ที่สี่เมื่อวันแรงเจอกับเลออาฟคู่นี้ให้ต่อแรงเจ้าบ้านครับผีเจอกับสางครับสุดท้ายจบ หนึ่งหนึ่ง ไม่ได้เรื่องครับเจ้าบ้านวันนี้เสียไปครับคู่นี้คู่ที่ห้าแวเดอร์เบเมนเจอกับเอาบัวคู่นี้ให้ต่อเบเมนเจ้าบ้านสุดท้ายแพ้คาบ้านไป ศูนย์สอง ไม่ได้เรื่องไปอีกคู่หนึ่งแล้วครับสำหรับเจ้าบ้าน คู่ที่หกอินเตอร์มิลานเจอกับเอมโปลีคู่นี้ทีเด็ดเลยครับ ให้ต่ออินเตอร์มิลานที่ราคาลูกครึ่งสุดท้ายชนะไป สามหนึ่ง กินเต็มไปครับเมื่อวานตัวเน้นตัวผมให้ไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อลูกควบลูกครึ่ง อย่างที่บอกครับนำ สามหนึ่ง ครับ จะจบเกมอยู่แล้ว โอ้โหดันมาโดนลูก สามสอง ทำให้เสียครึ่งไปครับเมื่อวานตัวเน้นเสียครึ่งไม่เป็นไรครับ ตัวเน้นยังถือว่าดีครับ ต้องบอกว่าสิบกว่าวันที่ผ่านมาตัวเน้นที่โดน มีแค่สามวันครับที่เหลือสิบห้าวันสิบหกวันกินเต็มครับ วันนี้ลุยกันใหม่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวล่ำเวลา เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างแทร็บซอนสปอร์พบกับชีวาสปอร์คู่นี้เป็นฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีหรือลีกสูงสุดของตุรกีนั่นเองครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเราแทร็บซอนสปอร์นัดที่ผ่านมาของพวกเขาเปิดบ้านถล่มอันตยาสปอร์ไปห้าประตูต่อศูนย์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบของตารางคะแนนสิบแปดนัดที่ผ่านมามียี่สิบสองคะแนนฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับชีวาสปอร์ นัดที่ผ่านมาของพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับอรัญญาสปอร์ไป หนึ่งหนึ่ง พวกเขาอยู่อันดับ สิบห้า ของตารางคะแนน สิบแปด นัดที่ผ่านมามี ยี่สิบ คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของชีวาสปอร์เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ กินกันไม่ลง วันนี้ราคาเปิดมาเป็นเจ้าบ้านแทร็บซอนสปอร์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งครบสาม เจ้าบ้านวันนี้แทร็บซอนสปอร์มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตู อุกวคานชากี เกมรับ สี่ คนครับกองหลัง สี่ คนแบ็คขวาเปโด มาโฮโร แบ็คซ้าย เอเรน เอลมารี ส่วนเซนเตอร์คู่วันนี้อาร์เซนี เบอร์ตาฮอฟและจอห์นลุกสตัม มิดฟิลด์ตัวตัดเกม สอง คนวันนี้จะใช้บาทิสตาเมนดี้และอูมุตกูเนส ตัวลูก สาม คนฝั่งขวาแอนโทนี เอ็นวาคาเอเม่ฝั่งซ้ายจะเป็นเอดินวิสกาเพย์เมเกอร์วันนี้จะใช้มูฮัมหมัดชาม หน้าเป้าวันนี้พวกเขาจะใช้ไซมอนเบนชา ฝั่งทีมเยือนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน ผู้รักษาประตู เชอเช่นิโกริส แบ็คขวาวันนี้จะใช้มูรัส ปารูรี แบ็คซ้ายจะใช้อูเกอร์ ชิปซี คู่เซนเตอร์จะเป็นอูราน ราดาโควิด และโนอาซองกาซุนเบิร์ก ตัวตัดเกม สอง คนซามูเอล มุสตุสซามี และคาลินส์ คาลิซิต เกมลุก สาม คนฝั่งขวาบองกาลีโฟเดกัวต้าฝั่งซ้ายจะเป็นกาลีโรดิเกต เพย์เมเกอร์วันนี้จะใช้อเล็กพิชชาร์ดหน้าเป้าจะเป็นเลมาไน น่าสนใจจริงๆครับคู่นี้ต้องบอกว่าราคาเปิดมาค่อนข้างแรงพอสมควรครับ โอ้โหพอแทร็บซอนสปอร์สองนาทีผ่านมา พวกเขาถล่มคู่แข่งไปถึง แปด เมตรครับและไม่เสียประตูด้วยครับ ต้องบอกว่า ฟอร์มดีอะครับทำให้ราคาวันนี้มันโดดขึ้นไปโอ้โหเป็นหนึ่งลูกเลยครับโอ้โหราคาต้องบอกว่าแพงจริงๆครับแต่จะถามว่าสมเหตุสมผลไหมมันก็โอเคแหละครับเพราะชีวาสปอร์ทีมเยือนก็ไม่ได้ดีอะไรครับ ผลงานล่าสุดของพวกเขามีแต่เสมอกับแพ้ครับ ถึงแม้คู่นี้คะแนนในตารางคะแนนจะห่างกันแค่สองแต้มครับแต่วันนี้แทร็บซอนสปอร์ในบ้านครับมันมีให้เห็นแล้วครับสองนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเล่นในบ้าน ถล่มคู่แข่งตลอดวันนี้คงไม่รอดครับสำหรับชีวาสปอร์เป็นทีมหนึ่งที่เล่น เป็นทีมเยือนเมื่อไหร่ผลงานจะไม่ค่อยดีตลอดครับ ตัวผมมองแล้วเจ้าบ้านอาจจะดูเหนื่อยหน่อยครับช่วงแรกๆเล่นไปเล่นมาสุดท้ายแล้วพวกเขาน่าจะใช้ความคมของเกมรุกความชัวร์ความแน่นอนของเกมรุกครับบทเบียดเอาชนะ ทีมเยือนอย่างชีวาสปอร์ไปได้หนึ่งลูกตัวผมมองเลยครับง่ายๆชนะแน่นอนสามคะแนนมีแน่นอนกับราคาหนึ่งลูก มีเจ้ากับกินแค่นั้นครับแทร็บซอนสปอร์วันนี้ไม่มีเสียแน่นอนไม่ถึงแพ้ในบ้านครับแต่พวกเขาจะยิงได้กี่ลูกเท่านั้นเอง เราต้องไปลุ้นกันคู่นี้ไม่มีอะไรมากกับราคาหนึ่งลูกลุ้นเม็ดสองกันยาวๆครับคู่นี้คู่แรกยืนพื้นไปแล้วครับต่อแทร็บซอนสปอร์ที่ราคาหนึ่งลูก เราไปต่อกันคู่ที่สองของวันนี้คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างโคโมพบกับอูดิเนเซ่เกาโชซิลิอาอิตาลีคู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราโคโมเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับ เอซีมิลานไปหนึ่งประตูต่อสองตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ สิบหกของตารางคะแนนครับยี่สิบนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบเก้าคะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่บ้างนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเสมอกับอาตาลันตาไป ศูนย์ศูนย์ ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบของตารางคะแนนยี่สิบนัดที่ผ่านมามียี่สิบหกคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอูดิเนเซ่ที่เปิดบ้านชนะโคโมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโคโมเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ สองลูกควบสองลูกครึ่ง เจ้าบ้านวันนี้โคโมพวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้ชองบูเตส สามคนกองหลังวันนี้ใช้มาร์คโอลิเวอร์แคมป์อัลเบโตดอสเซนาอเดอาโดเกาดานิกามิดฟิลด์สี่คนตรงกลางสนามวันนี้จะใช้ฟานเดอร์เปมยานิกอองเกลฮาสลูคัสดาคาฮันและอาลิวฟาเดรา ตัวลูกสองคนวันนี้จะใช้อัสซาเน่ดิเยาและกาเบรียลสเตเฟนซาศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้พวกเขาใช้แพทริกคูโตเน่ฝั่งทีมเยือนกันบ้างอูนิเนเซ่พวกเขามาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้ลัสวานซาวากองหลังสี่คนวันนี้ใช้โทมัสคริสเตียนเซนฝั่งซ้ายจะเป็นฮัสซานคาเมล่าเซนเตอร์คู่วันนี้จะใช้จากาบิโจและอูมาโซเลต มิดฟิลด์สามคนตรงกลางสนามจะเป็นซานดี้ลอฟลิสเจสเปอร์คาลสตอมและมาตินเปเยโล ตัวลูกสองคนวันนี้อเล็กซิสซานเชสและฟอเรียนโตเวง ศูนย์หน้าตัวเป้าโรเลนโซลูกาต้องบอกว่าวันนี้ราคาค่อนข้างจะมาแปลกเหลือเกินครับเป็นเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกครับราคาไม่น่าจะไหลไปขนาดนั้นครับเจ้าบ้านต่อคู่นี้แปลกตั้งแต่ราคาแล้วครับโคโม่ไม่ได้ฟอร์มดีอะไรครับมีแพ้ชนะเสมอปะปนกันไปแต่ทำไมต่อแพงขนาดนี้ฝั่งทีมเยือนเองก็ไม่แพ้ใครมาสี่นัดหลังสุดถึงแม้จะเป็นการเสมอสามนัดครับ มองแล้วคู่นี้ ตามสถิติตามผลงานโอ้โหต้องบอกว่าสูสีกันครับแต่ราคามันแปลกจริงๆที่เปิดมาต่อโคโมครึ่งลูกคู่นี้ต้องมีอะไรในกอไผ่แน่นอนราคาถึงมาแปลกขนาดนี้คู่นี้ผมขอวิเคราะห์ตามราคาละกันครับคิดว่าโต๊ะเขาเปิดมาแบบนี้ต้องเห็นอะไรแน่นอนคู่นี้ขอตามราคาครับต่อโคโมที่ราคาครึ่งลูกเพราะราคาแปลกครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามของวันนี้คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างบียาริวพบกับมายอร์ก้าคู่นี้ลาลิก้าสเปน เตะกันเวลาตีสามตรงบียาริวเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาของพวกเขา ไปแพ้ให้กับริวโซเซดัดหนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับห้าของตารางคะแนนสิบเก้านัดที่ผ่านมามีสามสิบคะแนน ฝั่งมายอร์ก้าทีมเยือนวันนี้นัดที่ผ่านมาแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปสามประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลถ้วยของสเปนนัดล่าสุดในลีกบุกไปชนะเกตาเฟ่ได้ หนึ่งศูนย์ ตอนนี้พวกเขาอันดับหกของตารางคะแนนสิบเก้านัดที่ผ่านมามีสามสิบคะแนนคู่นี้เท่ากันครับคะแนนในอันดับตารางคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นบียาริวบุกชนะมายอร์ก้าได้สองประตูต่อหนึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็นบียาริวเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูก ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งบียาริวเจ้าบ้านวันนี้พวกเขาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูหลุยจูเนียร์กองหลังสี่คนฝั่งขวาจะเป็นคิโก้ฟาเมเนียฝั่งซ้ายจะเป็นเซอร์กี้คาโดนาคู่เซนเตอร์ราอูอาบิโอและวิลลี่คัมบาล่ามิดฟิลด์ตัวตัดเกมสองคนวันนี้จะใช้ดานี่ปาเลโคและซานติโคโมซายาเกมลุกสามคนฝั่งขวาจะเป็นเยเรมี่ปีน่าฝั่งซ้ายจะเป็นอเลฮันโดบาเอนนาเพย์เมเกอร์วันนี้พวกเขาใช้ปาป้าเกยืนอยู่ข้างหลังเทียโนเบอรี่ที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้ามายอร์ก้าเองก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันโดมินิกกิฟเป็นผู้รักษาประตู กองหลังสี่คนฝั่งขวาจะเป็นปาโบมาเฟโอฝั่งซ้ายจะเป็นโยฮันปาราซิโอคู่เซนเตอร์มาตินเวลเจน อันโตนีอาราเนส ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางสนามสองคนตัวตัดเกมเป็นโอมากอนซาเลสซามูเอลอัลเมดากัสตา ตัวลุกสามคนฝั่งขวาใช้ ไซเล่ ลารินฝั่งซ้ายจะเป็นโฮเซ่โรดริเกสวัตเกตเพย์เมเกอร์เซอร์กี้ไดเออร์ ส่วนหน้าเป้าวันนี้เวลัสมูริกี้ลงล่าตาข่ายต้องบอกว่าคู่นี้สูสีจริงๆครับแต่ราคาเปิดมาค่อนข้างจะแพงเป็นเจ้าบ้านอย่างบีริวต่อที่ราคาครึ่งควบลูกบีริวต้องบอกเลยครับช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หกนัดหลังของพวกเขาชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองฝั่งทีมเยือนมายอร์ก้าต้องบอกว่ามีแพ้มีชนะปะปนกันไปครับฟอร์มก็ไม่ได้สม่ำเสมออะไรคู่นี้เกมครับจะวัดกันในแดนกลางซะเป็นส่วนใหญ่ครับประตูแรกของทั้งสองทีมมีความหมายกับเกมนี้เหลือเกินครับถ้าทีมไหนยิงได้ครับผมมองแล้วครับทีมนั้นน่าจะเป็นฝั่งชนะครับคู่นี้ตัวผมคิดว่าไม่น่าจะจบเสมอกันครับเพราะตัวผมคิดว่าเบียริวในบ้านของพวกเขายังพอมีทีเด็ดทีขาดครับที่จะเฉือนชนะมายอร์ก้าไปได้ครับและด้วยราคาที่เปิดมาขนาดนี้มันค่อนข้างจะแพงก็ต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนครับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ตัวผมมองว่าราคามันแปลกครับเลยจัดไปเลยครับต่อเบียริวเจ้าบ้านเพราะคิดว่าเบียริวเจ้าบ้านมีทีเด็ดทีขาดพอที่จะเก็บสามคะแนนได้คู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อเบียริวที่ราคาครึ่งควบลูก เราไปต่อกันคู่ที่สี่ของวันนี้คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเชลซีพบกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์คู่นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราเชลซีเจ้าบ้านวันนี้นัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านเสมอกับบอร์นมัธไป สองสอง ตอนนี้อยู่อันดับห้าของตารางคะแนน ยี่สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมามี สามสิบเจ็ด คะแนนฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันนัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิล สามศูนย์ พวกเขาอันดับ สิบเจ็ด ของตารางคะแนน ยี่สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมามี สิบหก คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นเชลซีบุกไปชนะได้ หกประตูต่อสองคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นเชลซีต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครึ่งเชลซีเจ้าบ้านวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูพวกเขาจะใช้โรเบิร์ตซานเชส กองหลังสี่คนแบ็คขวามาโลกุสโตฝั่งซ้ายมาร์คคูคูเรย่าคู่เซนเตอร์จอห์นอาเชมปงและลีวายโควิล มอยเซสไคเซโด เอนโซเฟอร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมส่วนแนวรุกสามคนเปโดเนโตฝั่งขวาฝั่งซ้ายจอร์ดอนซานโชเพย์เมเกอร์วันนี้ใช้โคพาเมอร์ยืนอยู่ข้างหลังนิโคลัสแจ็กสันที่ลงเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าฝั่งทีมเยือนวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูโจเซซากองหลังสามคนแมตต์โดฮาตี้ซานติอาโกบูเอนาและเอ็มมานูเอลอาร์บานู ส่วนมิดฟิลด์สี่คนเริ่มจากทางฝั่งขวาเป็นนิลสันซาเมโดฝั่งซ้ายจะเป็นลายานไอนูริคู่กลางจะเป็นอังเดและเจ้าโกเมส เพย์เมเกอร์สองคนวันนี้จะเป็นกอนซาโลกูเอเดสและมาติอัสคุนยาส่วนหน้าเป้าวันนี้จะเป็นจอเกนสเตลาสันลงล่าตะข่าย ต้องบอกว่าเชลซีครับช่วงหลังทำแต้มหล่นไปเยอะพอสมควรครับหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ช่วงหลังครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับวูฟแฮมป์ตันที่ต้องบอกว่ากำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นคะแนนเท่ากับอันดับสิบแปดครับตอนนี้เท่ากับอิปสวิชคืออันดับสุดท้ายครับที่จะล่วงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าครับวูฟดิ้นรนสุดกำลังครับเท่าที่จะมีครับอยากอยู่พรีเมียร์ลีกต่อครับวันนี้ต้องมาเจอกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในบ้านที่ต้องการแต้มเหมือนกันครับเพราะพวกเขาต้องการติดหนึ่งในสี่เพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า รูปเกมวันนี้แน่นอนครับยังไงก็ต้องเป็นเชลซีที่เปิดหน้าค่าลูกเดียวครับไม่มีทางครับ วันนี้วูฟแฮมป์ตันจะบุกมาเก็บแต้มที่บ้านของเชลซีได้มองแล้วคู่นี้ค่อนข้างจะห่างห่างกันเยอะพอสมควรครับเชลซีถ้าพวกเขาไม่ติดประมาทไม่เสียประตูง่ายๆเหมือนนัดที่ผ่านมาวันนี้ตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกนัดหนึ่งที่ถล่มวูฟแฮมป์ตันไปได้ครับเหมือนช่วงต้นฤดูกาลที่พวกเขาบุกไปถล่มวูฟแฮมป์ตันได้ หกสอง ครับคู่นี้มองแล้วกับราคาลูกครึ่งไม่มีอะไรมากครับราคาลูกครึ่งเราไปลุ้นเม็ดสองเท่านั้นเองคู่นี้มองแล้ว เชลซีมีสามแต้มในบ้านลุ้นเม็ดสองกันยาวๆกับเชลซีครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยต่อเชลซีที่ราคาลูกครึ่งเราไปต่อกันคู่สุดท้ายของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างบาวิสตาพบกับคาซาเปียครับคู่นี้ฟุตบอลซูเปอร์ลีกของโปรตุเกสหรือลีกสูงสุดของโปรตุเกสนั่นเองเตะกันเวลาตีสามสิบห้าตามเวลาบ้านเราบาวิสตาเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับอารัวก้าไปหนึ่งประตูต่อสามตอนนี้พวกเขาอันดับบ๊วยของตารางคะแนนสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมามีแค่สิบสองคะแนนฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับสำหรับคาซาเปียนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านแพ้ให้กับริโออาร์ไปหนึ่งประตูต่อสามในฟุตบอลถ้วยของโปรตุเกสส่วนในฟุตบอลลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับฟามาริเกาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอันดับเจ็ดของตารางคะแนนสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมามียี่สิบสี่คะแนน เจ้าบ้านวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะใช้ซีซ่าเบอร์นาโดตูตาส่วนกองหลังสี่คนจะใช้เปโดโกเมสเป็นแบ็คขวาแบ็คซ้ายจะใช้ออกัสโตจูลิโอดาโบส่วนเซนเตอร์จะใช้ร็อกริโกอาบัสคัต คู่เซนเตอร์จะเป็นฟิลิเป้มิเกลเนวิส ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางสนามสองคนตัวตัดเกมจะเป็นอิริจาวูโตคิดและอิบาฮิมาคามาราเกมรุกสามคนฝั่งขวาซาวาดอร์อากาฝั่งซ้ายจะเป็นบูโน่เอ็นเยมาเอซีตัวลุกจะใช้มิเกลซินวาเลซินโย ฝั่งทีมเยือนคาซาเปียวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูจะใช้แพทริก เซเคียรา เกมรับสามคนครับเซนเตอร์สามคนวันนี้จะเป็นดูปองชาบองบองกู ยืนคู่กันกับชูอัลกูรัสซิลวาและรูเบนคูเวิร์ด มิดฟิลด์ตรงกลางสนามสี่คนครับเลโอนาร์โด เลโลฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเป็นอังเดียจิรัสเดต คู่กลางครับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้จะใช้อันเดสเคฟคู่กันกับเตลัสโกโฮเซเซกาเวียตัวลูกสามคนฝั่งซ้ายจะเป็นเชลมี่ลิโวลองฝั่งขวาจะเป็นดูโนโมเรราหน้าเป้าวันนี้จะใช้คาซิอาโนดิอัสโมไรราลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ต้องบอกว่าเจ้าบ้านบาวิตาหนักเลยครับฤดูกาลนี้พวกเขาโอ้โหอันดับบ๊วยของตารางคะแนนโอ้โหถ้ายังเป็นแบบนี้คงไม่รอดและตัวผมก็คิดว่าพวกเขาก็น่าจะไม่รอดฤดูกาลนี้ไม่มีอะไรเลยช่วงหลังมีแต่แพ้กับเสมอครับ ทั้งฤดูกาลชนะแค่สองนัดเท่านั้นเองมองแล้ววันนี้ในบ้านมีสิทธิ์แพ้คาบ้านได้ครับคาซาเปียพวกเขาต้องบอกว่าถึงแม้นัดที่ผ่านมาจะแพ้ในฟุตบอลถ้วยไปแต่ในฟุตบอลลีกพวกเขา ไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกันแล้วครับมองแล้วคู่นี้คาซาเปีย มีสิทธิ์บุกมาเก็บสามคะแนนได้กับราคาแค่ปอปาตากลมๆไม่มีอะไรมากครับเสมอก็เสียครึ่งถ้ายิงได้ก็สามคะแนนและกินเต็มคู่นี้มองแล้วครับคาซาเปียมีลุ้นกว่า ต่อคาซาเปียที่ราคาปอปาครับโอเคครับสำหรับวันนี้จัดให้ครับห้าคู่เน้นๆเป็นฟุตบอลลีกของประเทศต่างๆฟุตบอลไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่ครับวันนี้ตัวผมจัดให้ห้าคู่เราไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับคู่แรกผมให้ไปที่แทร็บซอนสปอร์ต่อหนึ่งลูกครับที่เจอกับชีวาสปอร์คิดว่าคู่นี้แทร็บซอนสปอร์ในบ้านค่อนข้างจะดูดีคู่ที่สองโคโม่เจอกับอูดิเนเซ่คู่นี้ให้ต่อโคโม่เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกคิดว่าราคามันแปลกๆไปครับคู่ที่สามบียาร์เรอัลเจอกับมายอร์ก้าคู่นี้ให้ต่อบียาร์เรอัลที่ราคาครึ่งควบลูกมองแล้วมีทีเด็ดที่ขาดพอที่จะเก็บสามคะแนนได้ครับสำหรับบียาร์เรอัลคู่ที่สี่เชลซีเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันคู่นี้ต่อสิงโตน้ำเงินข้ามเชลซีครับคิดว่าในบ้านวันนี้น่าจะถล่มวูฟไปได้คู่ที่ห้าบาวิสตาเจอกับคาซาเปียคู่นี้ให้ต่อคาซาเปียทีมเยือนที่ราคาปอปา ทั้งห้าคู่ต้องบอกว่าเป็นทัศนะส่วนตัวทั้งนั้นครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คัดตามสถิติคัดตามราคาและคัดตามผลงานครับ ชอบก็จัดตามกันมันขัดใจก็สวนได้หรือจะอยู่เฉยๆก็ได้ครับแต่ตัวเน้นครับอย่าลืมครับต้องบอกว่าตั้งแต่ขึ้นปีใหม่มาตัวผมไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ครับ อย่าลืมนะครับตัวเน้นผมวันนี้ให้จัดหนักๆได้เลยไปที่ต่อโคโม่ครับคิดว่าราคามันแปลกมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ส่วนสเต็ปสามคู่วันนี้ตัวแรกผมให้ต่อแทร็บซอนสปอร์ไปเลยครับตัวที่สองต่อเชลซีไปครับวันนี้ลูกครึ่งคิดว่าถล่มครับคู่ที่สามบาวิสตาเจอกับคาซาเปียคู่นี้ต่อทีมเยือนคาซาเปียครับสเต็ปสามอย่าลืมครับตามได้ครับมั่นใจครับวันนี้จัดให้เลยครับเป็นบอลต่อทั้งห้าคู่เลยครับต่อเข้าไปครับต่ออย่างเดียวครับบอลต่อต้องมาครับวันนี้โอเคครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกม